สวัสดีค่ะ มากินตำบักม่วงจ้ะ ตำบักม่วงน้ำดอกไม้ อ่า ไข่ <laughs> ไข่ต้ม อันมื้อนี้วันศุกร์ที่สาม ศุกร์ที่สามเมษายนจ้ะ ศุกร์ที่สามเมษายนสองพันยี่สิบ ครับ ตำใส่น้ำปลาแดก มื้อนี้ได้รับข้อความจากพ่อใหญ่เติม เอ้ยบ่เอา ได้รับข้อความจากพ่อใหญ่เติมตอนเที่ยง พ่อใหญ่เติมพากินข้าวส่งความมาบอกว่าเขตที่อ้ออยู่เนี่ยจ้ะ มีคนติดแล้วเป็นผู้ชายอายุห้าสิบ ตกใจบักคัก <laughs> ตกใจเพราะว่าเขตนี้มันน้อยแหมจ้ะ เขตนี้มันเป็นเขตน้อย คันซัวมีคนติด มีคนหนึ่งติดจั่งซี้ คนที่ติดน่ะเขาเจ้าสิไปซื้อของไส เขาเจ้าก็สิซื้อแต่อยู่ในละแวกนี้ล่ะจ้ะ ละแวก อั่น ละแวกในเขตนี้เขาเจ้าคือสิบ่ออกไปซื้อนอกเขตดอก บัดทีนี้เราก็ต้องไปซื้อหม้องเดียวกับเขาแม่นบ่ นั่นล่ะ ก็เป็นย้านย้านอยู่จ้ะ แต่ว่า ตระหนักได้ แต่ว่า ตระหนักแต่ว่าบ่ให้ตระหนก อืม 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 กินคือเก่าล่ะจ้ะ ก็รู้สึกตกใจอยู่แต่ว่า เฮ็ดได้อย่างเดียวก็คือเราต้อง save เจ้าของหลายกว่าเก่า หลังจากที่รับ ได้รับข้อความปึ๊บ สิ่งแรกที่เฮ็ดก็คือ วางแผนว่าต่อไปนี้สิป้องกันเจ้าของเพิ่มขึ้นจั่งใด จากที่เคยป้องกันอยู่แล้วต้องป้องกันเพิ่มขึ้นอีกจ้ะ หือ แซ่บบ่ แต่ว่าบ่รู้หรอกว่าเขาเจ้าไปติดมาแต่ไส หรือว่าไปไสแถวนี้มาแหน่ บ่มีข้อมูล มื้ออื่นนี่วันศุกร์จ้ะ เอ้ย มื้ออื่นนี่วันเสาร์ หืม มาหม่ำหม่ำอ้ำอ้ำ มื้ออื่นนี่วันเสาร์ ไปซื้อของ ก็ต้องวางแผนใหม่เบิด จากที่เคยเข้าไปย่างเลือกซื้อมาจ้ะ อยากกินหยังก็ซื้อ ก็ต่อไปนี้ก็ต้องสิซื้อหยังก็ต้องฟ้าวซื้อ จดไปเลยว่าสิซื้อหยัง ฟ้าวซื้อซื้อซื้อแล้วฟ้าวออกมา ย้าน บักม่วงหยังคือส้มแท้ ไผสิบ่ย้านเนาะจ้ะ จักแม่นอยู่หม้องใดเว้ยคนที่เป็นก็ดาย ลูกก็สิบ่ได้พาออกไปไกลไกล ก็เลยพาย่างเล่นแต่หมู่นี้ล่ะ ผู้ชายห้าสิบปีก็บ่ทันได้เฒ่าเดะเนาะ เขาเจ้าก็สิยังแข็งแรงอยู่ล่ะ ก็สิไปไสมาไสปกติ ไปเฮ็ดงาน ไปซื้อของ ตำบัก ตำบักม่วงไข่ต้ม เข้ากันอยู่เดะล่ะ <laughs> ถ้าสมมุติว่า ในระหว่างเนี่ยจ้ะ ยังบ่มีเพิ่มอีก ก็น่าสิบ่มีเพิ่มติ ก็น่าสิบ่ บ่เพิ่มเร็วนะ แต่ถ้าเกิดว่าระหว่างที่คนพ่อใหญ่อันนี้ติดแล้วมีคนติดติด คนใกล้ชิดเลาน่ะติดต่อต่อกันอีกมันก็สิเป็นวงกว้างเดะทีเนี้ย ก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ก็สิกักเจ้าของอยู่แต่ในห้อง ลูกก็สิออกไปยืนเล่นหน้าห้อง หึ เบิดเร็วแท้ อืม ครับ จ๋า อีจีก็ อืม บีออกให้ยัง แต่ว่ากับภาคไปเรียนคือเก่าได้งานเนี่ยภาพไปข้างนอกมาเลยเหรอ ข้าออกไป สวนใกล้ๆบ้าน มันหนาวออกไปแป๊บเดียว เป็นหยังคือพาไปแบบมันบ่มีคนหม้องนั้นน่ะ มันบ่มีคนแล้วมันก็บ่มีเครื่องเล่นหลาย ลูกก็บ่เล่นนำ เข้าไปอยู่ในสวนนั่นล่ะ แล้วก็ ย่างเล่นแล่นเล่น ส่ำนั้นล่ะก็เลยพาไป ย้านอยู่เด้อบ่บ่ย้านพาไปก็เลย ถ้ามีคนก็สิพากลับมา บ่ได้รังเกียจไผเดะแต่ว่าเราป้องกันเราคนอื่นก็ปลอดภัยนำ คนอื่นป้องกัน ตัวเอง คนอื่นก็ปลอดภัยนำ หือ มันหยัง ตำบักม่วง อืมอยู่หัวเจ้าของก็มี อืมอ้า กะวาอิกะวาอิ อืม ส้ม อืมจ้า อืม โอ้ยส้มส้มส้ม ก็มีปะ ไปแล้วจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>